เช้านี้ที่โรงแรมฮิลตันสนามบินชาร์ลเดอโกลปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเช้ากันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างไปกันค่ะ จากที่พวกเราลงลิฟต์มาจากห้องพักแล้วนะคะ มาถึงล็อบบี้ค่ะ นี่นะคะ ภายในล็อบบี้ในช่วงเช้าของวันนี้ ก็มาแจ้งพนักงานตรงเคาน์เตอร์นะคะ ว่าห้องพักเราเป็นห้องพักที่เท่าไหร่ แล้วก็จะเข้าไปรับประทานอาหารเช้าบุฟเฟ่ในห้องที่อยู่ด้านหน้าเรานี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างไปกันค่ะ เข้ามาในห้องอาหารนี้นะคะ แล้วเขาก็จัดเป็นโต๊ะ แล้วก็จัดอาหารบุฟเฟ่แบบเนี้ย เหมือนอาหารบุฟเฟ่นานาชาติของโรงแรมทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ส่วนที่นั่งก็เยอะแยะค่ะ เป็นห้องใหญ่พอสมควรนะคะ เรามาดูอาหารที่เขาเตรียมไว้นะคะ พอเราเดินเข้ามาฝั่งนี้เป็นขนมปัง มีทั้งขนมปังปิ้ง แล้วก็ขนมปังอื่นๆ ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ส่วนในกระสอบนี้ก็เป็นขนมปังประมาณนี้นะคะ อันนี้คือโต๊ะที่รวมขนมปังทั้งหลาย ทีนี้ดูโต๊ะนี้ค่ะ โต๊ะนี้ก็เป็นพวกครัวซองขนมหวานนะคะ ส่วนถัดไปนี่ก็คือเอ่อพวก อันนี้น่าจะเป็นแยมต่างๆนะคะเนี่ยเขาใส่ไว้ แล้วก็มีถ้วยให้เราเอ่อกดออกจากช่องตรงนี้เองนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นนมไหมนะคะ เป็นนมเป็นโยเกิร์ตค่ะ นี่ค่ะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นแยมต่างๆ แล้วก็ด้านโน้นนะคะ เป็นเครื่องดื่มค่ะ ชากาแฟมีสามเครื่องเลยนะคะ ตั้งไว้ตรงนั้น ส่วนด้านนี้ ดูค่ะ มีคอนเฟลก มีมูสลี มีชีส มีแฮม ด้านนี้ก็มีสลัดค่ะ มีไข่ต้มด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนย เป็นนม เป็นโยเกิร์ต มีทั้งนมธรรมดาแล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ ถัดมานี่เป็นสลัดผลไม้รวม แล้วก็มีผลไม้ต่างๆ ที่ที่ผ่าแล้วหรือตัดแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่ผ่าไม่ตัดก็มีเป็นลูกๆ ให้พวกเราเลือกรับประทานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่ม มีเป็นขวดตั้งไว้ให้เลย น้ำส้ม น้ำแอปเปิ้ล นี่ค่ะ เขาก็เตรียมไว้ให้พวกเราได้ดื่มได้กินกันนะคะทีนี้มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นอะไรบ้าง ดูค่ะ อยู่ในหม้อนะคะ ด้านนี้มาเป็นไข่คนค่ะ นะคะ ดูด้านถัดมาค่ะ เป็นอะไร อันนี้เป็นถั่ว ถั่วในซอสมะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ อันนี้คือ เบคอน ร้อนๆอยู่เลยนะคะ หม้อนี้คือไส้กรอก นี่ค่ะ คืออาหารที่เขาเตรียมไว้ในบุฟเฟ่วันนี้นะคะ เลือกดื่มเลือกรับประทานเอาอยากทานอะไรอยากดื่มอะไรนะคะ อาหารเช้าของเราวันนี้เริ่มจากมูสลีใส่นมถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็มีผลไม้รวมนะคะ ผลไม้ก็มีหลายชนิด มีองุ่น มีสับปะรด มีส้ม มี แคนตาลูป อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปะปนกันไป ส่วนอีกจานหนึ่งที่เราเตรียมมาแล้ว ก็เป็นขนมปัง เป็นแฮม มะเขือเทศ และ ไข่ต้มค่ะ ถ้วยนี้ก็มูสลี คอนเฟลก ใส่นมถั่วเหลือง แล้วก็มีผลไม้รวมนะคะ ผลไม้ก็มีเกรปฟรุต มีส้ม มี แอปเปิลเขียว อะไรประมาณนี้ สับปะรด อะไรประมาณนี้นะคะ ทางโน้นก็เป็นขนมปัง เป็นแฮม เป็นชีส นี่ค่ะ นะคะ ช่วงนี้ทานอาหารฝรั่งไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยแล้วค่อยทานอาหารไทยอร่อยๆกัน มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ที่โรงแรมฮิลตัน สนามบินชาร์ลเดอโกลปารีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ